เปิดตัวแล้ว Samsung Galaxy A23 5G ใช้ชิป Snapdragon 695 5G กล้องหลัง 50 ล้านพิกเซล พร้อมกันสั่นแบบ OIS แบต 5,000 มิลลิแอมป์มีชาร์จไว ล่าสุดทาง Samsung ก็ได้เผยโฉมสมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy A23 5G อย่างเป็นทางการแล้วครับ บนเว็บไซต์ทางการ และเตรียมจะวางจำหน่ายเร็วๆนี้ครับ โดยสมาร์ทโฟน Samsung Galaxy A23 5G มีการดีไซน์เหมือนกับรุ่น A23 4G โดยมีการอัปเกรดรองรับ 5G ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 695 5G ให้แรมสูงสุด8 GB พร้อมรอมความจุสูงสุด 118 GB บนระบบปฏิบัติการ Android 12 ครอบทับด้วย One UI 4.1 มีหน้าจอไร้ขอบเป็นแบบ Infinity V Display ขนาด 6.6 นิ้ว คมชัดระดับ Full HD Plus มีค่า refresh rate มาตรฐาน 60 Hz ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัวมีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล รองรับระบบกันสั่นแบบ OIS กล้อง Ultra Wide ความละเอียด 5 ล้านพิกเซล กล้อง macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล และกล้อง depth ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนมือด้านข้างของตัวเครื่อง ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 25 วัตต์ fast charge อีกด้วยครับ แต่ตอนนี้ทาง Samsung ยังไม่มีการประกาศราคา และวันวางจำหน่ายของ Samsung Galaxy A23 5G ออกมานะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปแหละครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ